อย่าโดดอย่าโดด โอ้ยบอลบอลมันลื่นช่วยช่วยช่วยใหม่หน่อยใหม่พี่ว่ายน้ำไม่เป็น
น้องจมน้ำไปกลับบ้านกลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลยแม่ไม่สนใจทั้งนั้นกลับบ้าน
ไม่ แม่ไม่ฟังหนูเลยอ่ะ
ไปกลับบ้านเดี๋ยวนี้
กลับก็ได้ค่ะ
วนมาเร็วๆสิ
จ้า
นี่ฉันอยากเล่นน้ำฉันร้อนมากเลยอ่ะ
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
อืมแกไปเล่นน้ำกัน
อ้าวแล้วพี่สาวแกอะคนโตอะไม่มาด้วยเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ตามมาเองแหละแก
เออแล้วแกชวนแล้วเหรอพี่สาวแกอะ
ก็ชวนแล้วนะแต่ดูเหมือนไม่อยากมาเล่นเลยอ่ะไม่ไม่เล่นหรอกน้ำน้ำน้ำเนิ้มอะไรของมันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่แล้วแม่สุดที่รักเธอล่ะ
เดี๋ยวแม่ฉันก็ตามมาเองแหละแก ป้าแกเราไปเล่นน้ำกันเถอะ
แกโดดเองก่อนเลยแกโดดให้ฉันดูซิ
ได้
น้องใหม่น้องใหม่อย่าโดดนะเดี๋ยวแม่ว่าน้องใหม่แม่แม่ให้ไปเล่นทางนู้นตรงนี้มันลึกนะ
มันไม่ลึกหรอกพี่ลีนเคยเล่นแล้วหรอไม่ลองก็ไม่รู้
เออเชื่อพี่เหอะนะแม่บอกไม่ให้เล่นก็ไม่ต้องเล่นเชื่อพี่เหอะ
ฮะถ้าหนูเชื่อพี่นะหนูเชื่อแม่ดีกว่า
เออก็พี่ได้รับคำสั่งจากแม่มาไงพี่เลยมาบอกใหม่ไง
แล้วแม่อยู่ไหนล่ะ
นู่นไงแม่เอารถไปจอดนู่นไงไม่เห็นหรือไงเนี่ยแม่บอกให้พี่มาเฝ้าน้องเนี่ย
เออแม่ไปจอดรถอยู่ไม่ต้องไปฟังอะไรหรอกไปก่อนนะบ๊ายบาย
โอ๊ยไม่อย่าโดดอย่าโดดใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวจมเฮ้ยบอลบอลมันลื่นช่วยช่วยช่วยใหม่หน่อยใหม่พี่ว่ายน้ำไม่เป็น
ไปกันนะ
ไม่ไม่แกเป็นไงบ้างไม่
ลินน้องจมน้ำ
เฮ้ย ใหม่มานี่ใหม่มานี่โอ๊ยเป็นไงบ้างเนี่ยขึ้นมาใหม่ โอ๊ยโอ๊ยมาก่อนนะคะ
ไม่
โอ๊ยใหม่เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวไม่ต้องมาจับตัวน้องแม่บอกให้ดูน้องทำไมถึงไม่ดู
หนูดูแล้วนะคะหนูห้ามน้องแล้ว
ดูน้องจะจมน้ำได้ยังไงดูแล้วน้องจะจมน้ำได้ยังไง
หนูห้ามน้องแล้วแต่น้องไม่ฟังหนูน้องบอกน้องฟังแต่แม่ไงคะ
ลูก พี่เขาห้ามหนูไหมลูก
พี่เขาไม่ห้ามหนูแล้วค่ะแม่
เห็นไหมน้องบอกว่าพี่ไม่ได้ห้าม
น้องโกหกหนูห้ามแล้วนะคะ
แม่เชื่อแต่น้องน้องเป็นเด็กน้องไม่โกหกทำไมลินถึงเป็นคนแบบนี้แม่บอกว่ายังไง
แม่ถามวุ้นได้เลย
บุญเป็นยังไง
ใหม่เอาไง
ตามที่ฉันบอก
เออเออพี่ลินไม่ได้ดูเลยค่ะพี่ลินบอกว่าให้ใหม่กระโดดไปเลย
ทำไมวุ้นพูดแบบนี้ล่ะพี่ก็ห้ามใหม่อยู่วุ้นก็ได้ยินน่ะ
เออหนูไม่รู้ค่ะหนูไม่เกี่ยว
นั่นไงเห็นไหมบุญเขาก็บอกอยู่ว่าว่าไม่ดูแลน้องแล้วก็บอกให้น้องกระโดดลงไปทำไมถึงทำแบบนี้เป็นพี่คนโตทำไมถึงไม่ดูแลน้อง
หนูไม่พูดแบบนั้นเลยนะ
ไม่ต้องพูดไม่พูดไปกลับบ้านกลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลยแม่ไม่สนใจทั้งนั้นกลับบ้าน
แม่ไม่ฟังหนูเลยอ่ะ
ไปกลับบ้านเดี๋ยวนี้
กลับก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไงบ้างลูกโอ้ ดีเนี่ยไม่จมน้ำไปหาหมอไหมลูก
ไม่เป็นไรค่ะแม่
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมลูกค่ะไปไปเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนู้นดีกว่าเนาะมีอาหารเราไปกินอาหารก่อนนะลูกเนาะเดี๋ยวค่อยมาไหว้ใหม่นะ
ได้ค่ะแม่ว่าอยากกินสปาเกตตี้คาโบนาร่า
เอาคาโบริล่าลูกนะไปลูกไปวุ้นไปวุ้น
เฮ้อทำไมแม่ไม่เคยจะรักเราบ้าง อะไรอะไรก็ฟังแต่น้องไม่เคยจะฟังเราบ้างเลย แถมอีกอย่างนะ น้องก็ใส่ร้ายเรา เพื่อนน้องก็เอาแต่เข้าข้างน้อง อีกหน่อยนะ น้องจะเสียคนแน่นอน ถ้าแม่ยังตามใจน้องแบบเนี้ย แล้วแม่จะเสียใจที่แม่เชื่อน้องมากกว่าหนู
ถ้ารักลูก อย่าทำให้ลูกรู้สึกไร้ค่า เพราะความรู้สึกของลูกสำคัญที่สุด ทุกวินาทีย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ สิ่งเดียวที่ทำได้ คือทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆครอบครัว ขอให้ผ่านอุปสรรคไปได้ และขอให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ